บ้านซ้ายมาแล้ว มีไหมเนี่ย
เอาละครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆชาว Channel Gideonx ทุกคนนะครับ คือคลิปเนี้ยแม่งไม่มีเสียงเว้ย คือไม่ใช่ไม่มีเสียงนะ เสียงในเกมมันปกติเลย แต่เสียงผมเนี่ยไม่มีเว้ย
โอ้
ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรคลิปอื่น
ใกล้เลย
ก็เป็นครับ เอ้ยคลิปอื่นก็ไม่เป็นนะ เป็นแค่คลิปเนี้ยคลิปเดียว ก่อนอื่นนี่คือบอกก่อนเลยว่า คลิปทุกคลิปในในช่องนะครับจะจะตัดต่อโดยใช้ มือถือ แล้วก็
มาชิดผม
มือถือเพียงเครื่องเดียวในการตัดต่อนะครับ อัดด้วยนะ ก็คือเนี่ยตอนนี้ก็คือทำงานอัดหน้าจอแล้วก็ เล่น แล้วพอเล่นเสร็จ บันทึกลงเครื่องแล้วก็เอามาตัดเนาะ เอามาตัด แล้วก็ลงเอาลง YouTube ซึ่งฉะนั้น มันในวิดีโอในช่องที่ลงไปแล้วมันจะ ไม่ชัดเท่ากับ ที่อยู่ในเครื่องอ่ะไม่ผมไม่รู้มันแก้ยังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ บอกได้นะครับ ว่าแบบมันมีวิธีการปรับ รายละเอียดในในขั้นตอนของการอัปโหลดยังไง เพราะว่าผมก็อยากให้มันชัด เหมือนที่ผมเห็นในเครื่องแบบที่เป็นเป็นเป็นไฟล์จริงเนี่ยเป็นตัววิดีโอจริงเนี่ย ยังไงขอให้เพื่อนๆรับชมให้สนุกนะครับ
มาอีก ยิงน็อกไปเยอะมากแต่ไม่ได้ซ้ำสักตัว จมชุบกันหมดแล้ว
ผมเนี่ยตัวหนึ่ง เฮ้ย ที่มึงอยู่ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทำไมผมมองไม่เห็นวะ <laughs> ยืนอยู่ข้างหูเลยชิบหาย
วิ่งโล่งๆเลยวิ่งโล่งๆเลยบูเปิ้ลยิงได้ เบอร์สามน่าจะเห็นหมดแล้ว
Enemies ahead!
อืมเขาก็หัวเมื่อกี้พลาด
เก็บให้
มันยิงใครเมื่อกี้
มีท้ายสองอัน ท้ายเหลือ ใช้สองอันใส่ยูซี่ ไป ใครเอาครับ ขึ้น ไปไหนเอา ไม่มีครับ เก็บท้ายมาเฉยๆอะ
ตัดเลยเพื่อน บ้านซ้ายมาแล้ว รอรับตีน มาเลย ตัวเดียวเสียวเกือบทั้งที่เลย ตัดเลยเพื่อน บ้านเขียวอยู่ตรงกลางวงพอดีเลย
เฮ้ย โอ้
น็อกน็อก
ตายยาก ตายยาก เพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้ว บนเขาบนเขา
Enemies ahead!
เก็บโดนโดนหัวไปสองนัดโดนหัวไปสองนัด
สวย
อีกตัวเดียว ฝั่งนู้นมี
ครับนี่ครับนี่โดน
ทางโน้นมี flare ขึ้น
โดนสามล้านอะ
Enemies ahead!
สามล้านไปแล้วแปดตัว
มี
จะกินขนมปังเอง
บามอน
จะกินขนมปังเอง
อะไรพี่
ถาม
ฮะ
จะกินขนมปังเอง
ตรงไหนนะครับ
เยี่ยมบวกแถวเนี้ยครับบวกแถวแถวนี้ครับ ตอนที่เรายิงกัน ตีเมื่อกี้ เต็ง เอ็ม โฟร์ ด้วย ไปไหนแล้ววะ อืม
Marked a location.
ตาย สวย
อะไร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 
มุมผมไม่เห็นอ่ะดิ เฮ้ยสายไกลมี
น่าสนเลย เนี่ย
สายไกลอ่ะ
Marked a location.
เดี๋ยวพี่ วิ่งลงมาแล้วข้างล่าง
Enemies ahead!
โอ้เพื่อนนัดเดียวเลยนะ
ยิงให้ได้คิดตัวเดียว
Enemies ahead!
นั่นนะ อีหมวย โอ้ร้อยนัดไม่ได้ออก
เล่นมา
มีตีด้วยแล้ว มีท่าเรือของเรา บ้าบอ ไปสองตีทางซ้ายด้วย
คือว่า มันมีเส้นแข็งหลอด
ซ้ายด้ ด้วยขวาด้วย
บ่ได้ขาย ที่บอลอ่ะจากไหนก็บอก คือน้องมันจะบอก
สู้เว้ยสู้เว้ย ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเบอร์สามก่อน
อ้าวอีหมวยโดนซะแล้วอีหมวย
หมวย หมวยเตี๋ยเล็กกินข้าว อยู่เรือน่าจะมีตัวหนึ่ง หรือเปล่าวะ
ไอ้ตีซ้ายน่าสงสารน่ะ ตีโกดังน่าสงสาร
แน่ แน่
ใจเย็นสิเออ
<laughs>
ผมอุตส่าห์รอให้
ยอมไปใช้เปล่าเลย
ไม่
โกดังมา
โอ้
โว้วโว้ว
โหย โหไม่ได้เลยอ่ะ โหไม่ได้เลยยิงอ่ะโหไม่ได้เลย
ตรงไหนเนาะ ตรงไหนเนาะ
ตัวบนนะ
Enemies ahead!
โนสโคปด้วย ยิงไม่
Enemies ahead!
ไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
หมดแล้วมั้ง ตายเลยอ่ะ หมดแล้วหมด
บอทบอท
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ซ้ายมีซ้ายมี
เจอแล้วตึงตัว มันเก็บมันเก็บของอยู่ข้างล่างมันเก็บ ชุด อาร์ พี อ่ะ ไหนซ้าย อ้าวยังไม่หมดเหรอ
โอ้โหบอกเลยวะ
หรือว่ามันเหลือตัวเดียวเอ้า
โอ้ยอยากยิงจัง
สักที เวลาจะชาร์จเงี้ย
มีรถมา
ขี่รถมา จัดจัด ผมผิดอะไร ผมแค่ขี่รถผ่าน ไมตี้เอ็กแตกแล้ว มีมีมี
Enemies ahead! Enemies ahead!
พาราไดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ข้างบน ฮันแน่ นัดเดียวครับท่าน อุ้ยอุ้ยคมอ่ะ คมอ่ะ คมอ่ะเพื่อน วูบเดียวเลยอ่ะเพื่อน
ไม่มีความรู้
เอา มี
ผมดึงผมดึง คนจริงไม่ใช่ควัก
ผมผมเลย ว่าไงเพื่อน
เนี่ยรัก
มันยิงยังไงเข้าหัวผม
มันอยู่มันมันน่าจะชุบกันอยู่ครับไอตัวหลังหิน
Marked a location.
โอ้พี่โอ๊ตร้อยเลย
นั่น ตายห่า กูไม่ได้สวนมึงเลยอ่ะ โอ้โห ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Gideonx ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ